บอนสีสวย 234 บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทรแอดไลน์ 0649310997 สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนบอนที่สวยต้องปกครองแท้มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่จ๋าเช้าๆแบบนี้อากาศดีๆนะพี่ฟ้าหลังฝนจะฝนตกกันอีกแล้วครับผมน่าจะแบบว่าเข้าสู่หน้าฝนกัน เต็มตัวเนาะเต็มตัวในหลายพื้นที่นะพี่นะก็ ค่าจะส่งละกันพี่แจ้งค่าจะส่งกันจะส่งไปรษณีย์ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า50 บาท 3 ต้นรับมีโปรส่งให้ฟรีครับผมโทรอะไรเบอร์โทรนี้เลย 0649310997 เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวสุดสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายจ้ะพี่จ๋าเริ่มกันที่ด้านหน้านี้ครับพี่ซับรุ่งโรจน์ไม้ใหม่หน้าหวานน้ำตาลคว่ำใส่หันแน่ซับรุ่งโรจน์รูปงามนามไพเราะจ้ะพี่ๆนี่เลยจากกระถาง6 นิ้ว 450จ้ะซับรุ่งโรจน์ไม้สวยหวานเพื่อนไม้เขียว ด่างชมพูสวยๆฝากไว้ด้วยจ้ะซับรุ่งโรจน์กระถาง6 นิ้ว พานทะเลกัดสีสวยมาแล้วครับพี่ต้นนี้ต้องบอกเลยกระถาง6 นิ้วล้นๆไซส์ใหญ่แม่พันธุ์พานทะเลหน้าแดงๆแบบนี้เดี๋ยวตอนโตจะกัดแดงทุกใบ ทั้งใบแล้วก็ กัดเป็นฟอร์มสวยนะพี่เนาะนี่เลยพานทะเลจะ200 บาทครับผม200 บาทต้นใหญ่แม่พันธุ์เลยพานทะเล กัดชมพูมาสวยแล้วครับผม หางหงหางหงครับพี่ใบไผ่ด่างหางหง200 บาทจ้ะต้นนี้กระถาง6 นิ้วใบไผ่ด่างหางหงนี่เลย ด้านในครับผมต้นใหญ่ๆไซส์ฟอร์มกระรังสวยครับพี่ไม้ป้ายนี่เลยกัดพื้นใบเขียวกัดขาวป้ายชมพูครับพี่นี่เลยหนุมานสืบมัคคาจ้ะหนุมานสืบมัคคา นี่เลยตับลิงใหม่ลิงใหม่ลิงใหม่หนุมานสืบมัคคา150 บาทครับผมต้นนี้เลยใหญ่ๆครับพี่ หน้าสวยๆหนุมานสืบมัคคาต้นที่1หนุมานสืบมัคคาต้นที่2จากต้นที่2กระถาง6 นิ้ว หนุมานเสือมะคาต้นที่3จ้า150 บาทเช่นกัน150 บาททุกต้นครับผม เมืองเกาะเกตเป็นเมืองเกาะเกตแผงนะจ๊ะพี่ๆแผงด่างม่วงเด้อเมืองเกาะเกตเราก็จะมี2หน้าใช่ไหมด่างขาวกับด่างเหลืองเนาะต้นนี้แผงด่างม่วงครับพี่เมืองเกาะเกตแผงด่างม่วง350 บาท กระถาง6 นิ้วจากกระถาง6 นิ้วนี่เลย แผงด่างม่วงสวยๆยังไม่มีใครมีแน่นอนนี่เลยจ้ามีที่นี่มีแบ่งแล้วเกาะเกร็ดแผง ด่างม่วงหลอดใหม่มาแล้วจ้าหลอดใหม่มาแล้วเนาะนี่เลย350 บาทครับผมกระถาง6 นิ้วเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงสวยๆครับผม ใบหอกใบหอกตัวนี้เป็นไม้ใบหอกด่างนะครับพี่ใบหอกด่างกระดูกม่วงมีหูใต้ใบนี่เลยจ้ะ น้องส่องให้ดูนี่เลย ลูกไม้ใบหอก ด่างกระดูกม่วงมีหูใต้ใบต้นนี้250 บาทจะด่างสวยๆ ลูกไม้ใบหอกด่างม่วงมีหูใต้ใบต้นที่1ครับผมเดี๋ยวขึ้นต้นนี้ครับพี่ต้นที่2ก็สวยครับผม ลูกไม้ใบหอก ด่างกระดูกม่วงมีหูใต้ใบจะ250 บาทต้นที่2ต้นนี้เนาะ ทางด้านนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดตู้ก่อนนะพี่อันนี้ก็จะเป็น พรึบพรึบพรึบ นี่จ้ะ ปักษาพระนาวานปักษาพระนาวานบอลกาบกัดขาวเม็ดชมพูครับพี่150 บาทจ้ะ ปักษาพนาวันนกน้อยในป่าใหญ่ต้นที่1ครับผมกระถาง6นิ้วเด้อ ปักษาพนาวันต้นที่2ครับผมต้นที่2ต้นที่2 150 บาทครับผมกระถาง6นิ้ว ปักษาพระนาวันต้นที่2นี่เลยครับพี่ใบไม้เห็นไหม กัดขาวมาแล้วก็เม็ดชมพูมาแล้วสวยๆจ้ะปักษาพนาวันต้นที่2เนาะต้นที่2ออปติมัสไม้ด่างเหลืองทองครับพี่ไม้ด่างเหลืองทองสวยๆกันอีกหนึ่งต้นออปติมัสออปติมัสนะนี่จ้ะ นี่เลย ผมว่าชื่อน่าจะมาจากหนังเรื่อง Transformer นะที่ว่าเป็นหุ่นยนต์แปลงร่างครับพี่ออปติมัส เป็นอะไรนะเป็นหัวหน้าฝั่งดีใช่ไหมเป็นหัวหน้าฝั่งดีออปติมัสมีบับเบิ้ลบีด้วยนะพี่มีบับเบิ้ลบีด้วยนะแต่ว่า ของผมยังไม่มีใครมีคนเอาไปตั้งชื่อด้วยบับเบิ้ลบีเป็นหุ่นยนต์ ตัวเหลืองๆตัวพระเอกอะเนาะอันนี้ออปติมัสเป็นหัวหน้าฝ่ายดีของ Transformer ครับพี่ไม้ด่างเหลืองทองสวยเดี๋ยวผมขึ้นนี่เลยดีกว่าพี่ตัวอย่างตอนโตให้ดูจะได้เฮ้ยนึกหน้าออกเนาะประมาณนี้ครับพี่ว่าตอนโตแล้วเขาจะหน้าประมาณไหนผมชอบมากครับพี่ตอนนี้เลยนี่เลยตอนโต หน้าสวยมาก ออปติมัสไม้ใหม่ไม้แรต้นนี้จะเขาแบ่ง เท่าไรดีเท่าไรดีครับพี่500 บาทแล้วกันนะพี่500 บาทออปติมัสสวยๆจะแบ่ง500 บาทต้นแรกของสวนของไลเลเดอร์ออปติมัสสวยๆ ฝากไว้ด้วยจ้า อ่ะมาด้านข้างนี้ครับพี่มาด้านข้างนี้ต้นนี้นะจ้ะเกสรภูมิรินไม้ใหม่ไม้แรงครับพี่กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วเกสรภูมิรินไม้ที่สวย ไม้แรงใหม่ฝากไว้ด้วยจ้ะ700 บาทครับผมเกสรภูมิรินนะครับผมใครนึกหน้าไม่ออกยังไม่เคยเห็นตอนโตนี่จ้ะเดี๋ยวขึ้นนะครับผมประมาณนี้จากเกสรภูมิรินตอนโตสวยมากสวยมาก ตอนเล็กก็สวยแบบนี้เลยจากกระถาง6 นิ้ว700 บาทเกสร ภูมิริน โชครำซามนี่เลยหน้าสวยหวานเจี๊ยบกระถาง 5.5 นิ้วจากโชครำซามมาไป150 บาทจากพี่จ๋าหน้าชมพูสวยๆหวานๆกันแบบนี้เลย ส่วนต้นนี้นี่เลยจะใบกลมด่างเหลืองป้ายเขียวครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าอุทยานหลวง ราชพฤกษ์นะครับผมกระถาง 5.5 นิ้วนี่เลย มีแบ่งกันสวยๆแบบนี้อุทยานหลวง 450 บาทครับผมกระถาง 5.5 นิ้ว ใบกลมด่างเหลืองเปิดแบ่งครั้งแรกของทางสวนเช่นกันครับพี่ 450 บาทอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ไม้สวยๆน่าเก็บของมันต้องมีหันแนะฝากไว้ด้วยครับผม อุทยานหลวง ราชพฤกษ์ ไผ่ขวัญสิริจ้าไผ่ขวัญสิริเป็นชื่อใบไผ่แต่ตอนโตเป็นทรงใบหอกเอ๊ะยังไงยังไงไผ่ขวัญสิริครับพี่ไม้ป้ายนะพี่นะเขียวป้ายแดงแดงป้ายเขียวตัดกันสวยๆแบบนี้ตอนโตสวยมากอยากรู้ว่าสวยยังไงหันแน่หันแน่ขึ้นให้ดูครับพี่ไผ่ขวัญสิริตอนโต เป็นเช่นนี้หราอย่างสวยเลยล่ะต้นนี้ครับผมต้นนี้เลยเนาะกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว250 บาทจ้ะ ไผ่ขวัญสิริไม้สวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นครับพี่นานๆจะมีมาทีนะพี่เนาะไม่ค่อยมีจำนวนไม่ค่อยจะมีจำนวนจ้ะ ไผ่ขวัญสิริเก็บได้เก็บเนาะต้นนี้สวยมากจริงๆ ใบหอกด่างใบหอกด่างฟอร์มพุ่มต้นนี้ชื่อว่านรินทิพย์ครับจ้ะพี่ๆนี่เลยจ้ะเป็นฟอร์มพุ่มนะใคร ตอนโตเขาจะไม่สูงไม่โยงครับพี่เป็นฟอร์มพุ่มบ้าใบใบหอกด่างต้นนี้นรินทิพย์กระถาง6นิ้ว300 บาทจ้ะ นรินทิพย์ใบหอกด่าง สวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นต้นนี้ใบพัดเป็นลูกไม้ของทางสวนเป็นลูกไม้ผ่านะพี่เป็นลูกไม้ผ่าเนาะเป็นลูกไม้ผมเลยเรียกทรงใบเหมือนใบพัดผมเลยเรียกลูกไม้ใบพัดตอนโตเขาจะออกด่างออกอมม่วงๆสวยครับพี่ลูกไม้ใบพัดใบแข็งก้านแข็งใบดกมากต้นนี้จ้ะ300 บาทจ้ะลูกไม้ใบพัดด่างๆตอนโตจะออกอมม่วงๆสวยๆจ้ะต้นนี้ครับพี่เชียร์เลยเชียร์เลย ซับรุ่งโรจน์เจออีกหนึ่งต้นจากเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วเนาะต้นหนึ่งนะพี่เนาะตอนต้นคลิปเนาะต้นนี้เป็นซับรุ่งโรจน์450 บาทกระถาง6นิ้วต้นที่2จ้ะสวยแน่แม่จ๋าใบแน่นๆหน้าป้ายแจ่มๆมาแบบนี้ครับพี่กระถาง6นิ้ว นี่เลยซับรุ่งโรจน์นี่ต้นที่2นะครับต้นที่2สำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับพี่ที่อาจจะยังไม่ทราบว่าเอ้ยต้นที่1คืออะไรต้นที่2คืออะไรคือ ถ้าซื้อไม้ของทางสวนของ234บารมีบอนเนาะพี่เนาะคือพี่ๆสามารถโทรมาหรือไลน์มาเลือกต้นได้ครับพี่สมมติว่าพี่จะเอาซับรุ่งโรจน์ต้นที่2ใช่ไหมคือต้นนี้ผมจะเอาต้นนี้ให้พี่ตรงปกเป๊ะๆครับพี่ไม่มีสลับต้น หรือว่าถ้าต้นที่2ต้นนี้ไปแล้วคือบอกว่าไปแล้วมีต้นอื่นจะบอกว่ามีต้นอื่นนะครับพี่เนาะคือได้ตรงปกแน่นอนครับพี่ไม่มีบอกเอ้ยต้น2มีสมมุติว่า โทรมา5คนใช่ไหมพี่จะเอาต้นที่2เนี่ยถึง5คนแต่ผมมีต้นเดียว ผมก็จะบอกว่าหมดคือหมดครับพี่จะไม่เอาแบบว่ารับทั้ง5คนแล้วไปเอาต้นอื่นมาสวมนะครับเนาะนี่เลยผมถึงบอกว่าไม้สวยตรงปกของแท้ครับพี่นี่เลยจ้า อ่ะด้านในครับพี่นี่เลยจะหน้าสวยหวานเจี๊ยบหนึ่งในสยามโอ้โหต้องบอกเลยว่า ด่างสวยจัดด่างเทพเลยต้นนี้ครับพี่หนึ่งในสยามผมเอื้อมมาแล้วพี่เนาะอยู่มุมตู้เลยไม่ถึงจะมือแตะไม่ถึงเอื้อมเอาถึงอยู่ต้นนี้หลอดใหม่ก็ด่างหนังสวยอ่ะส่องให้ดูหลอดใหม่หน่อยนี่หลอดใหม่หลอดใหม่ หนึ่งในสยาม200 บาทครับผมกระถาง6 นิ้วหน้าอย่างสวย สวยจัดบอกเลยต้นนี้ต้นนี้สวยมากสวยมากครับพี่ เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองครับผมนี่เลยกระถาง6 นิ้ว เศรษฐี เรือทองต้นนี้150 บาทครับผมเศรษฐีเรือทองใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นนะสี่ชั้นนะสี่แฮ่ จัดไปจ้ะโอ้หน้าเมืองนนท์ สวยจัดต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะเห็นไหมอันนี้ผมออกมุมกว้างให้ดูก่อนนะพี่จริงๆน้องต้นใหญ่มากน้องต้นใหญ่มากเต็มถาดเลยต้นเดียวครับผม ไม้ใหม่เปิดหน้าทองมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปให้ดูกันใกล้ๆครับพี่หน้าชมพูทองเนาะหน้าเมืองนนท์ต้นนี้ยังสวย สวยสุดๆนี่เลยครับพี่หน้าทองมาแล้วจ้ะต้นนี้ สวยจัดสวยจัดสวยจัดณเมืองนนท์กระถาง6 นิ้วบอกเลยถ้าพลาดแล้วจะใส่เจียแฮะ เสียใจครับผมณเมืองนนท์200พอพี่200พอต้นนี้ราคาดีราคาเดียวต้นที่เหลือรอดต้องบอกว่าเหลือรอดจาก ไต้หวันคัด ผมส่งน้ำมันนนท์หมดส่วนแล้วนะพี่เพราะว่าผมคัดไปได้ประมาณเกือบ20ต้นเนาะที่ฟอร์มประมาณนี้นะก็ ส่งไต้หวันไปเรียบร้อยแล้วจ้ะขายส่งออกนอกไปแล้วเนาะแล้วต้นนี้สวยมากครับพี่น้ำมันนนท์200นี่เลยมาจีบกันได้นะจ๊ะ หมดแล้วหมดแล้วรอรุ่นใหม่อัพฟอร์มกันอีกนานจ้า ด้านในเป็นใบหอกครับพี่ใบหอกพื้นออกแดงเลือดหมูด่างชมพูนะจ๊ะเป็นลูกไม้ ใบหอกสวยๆเข้มๆแบบนี้เห็นไหมเอ่ยพี่นี่เนาะเนี่ยใบใหม่ตัวนี้ฮาร์ปครึ่งเลยฮาร์ปครึ่งเลยชมพูเข้มเลย สวยๆจ้ะ350 บาทลูกไม้ใบหอกครับพี่ชมพูนี่เลยผมไม่ได้ค้ำเลยนะพี่ดูทรงก้านแข็งใบแข็งทรงแข็งครับพี่ใบชูหันฉากสวยฟอร์มประกวดต้นนี้จ้ะ ลูกไม้ใบหอก ชมพูเข้มผมเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะสวยๆจ้ะ350 บาทกระถาง6 นิ้ว ต้นนี้บอนกาบพญามุจรินครับพี่กัดสีสวยแล้วชมพูสวยหวานเจี๊ยบผมไล่ให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะกระถาง6 นิ้วเด้อนี่เลยพญามุจริน slow motion ถ่ายหนังแบบภาพยนตร์นั้นแน่อะ นี่จ้ะพญามุจรินครับพี่250 บาทกัดชมพูสวยๆมาแบบนี้แล้วถ้าใครเลี้ยงจะรู้เลี้ยงนานเด้อกว่าน้องจะกัดสีแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่กระถาง6 นิ้วเนาะ250 บาท พญามุจริน สวยสวยสวยสุดเลยต้นนี้จ้ะจัดไปจัดไปครับผมนี่เศรษฐีครับผมเศรษฐีเงินล้านนะไปสวยฟอร์มสวย นี่เลยจ้ะ200 บาทกระถาง 6 นิ้วเศรษฐี เงินล้านจ้ะเศรษฐีเงินล้านสวยๆแจ่มๆงามๆเลยขึ้นให้เลือกจ้ะพี่ เศรษฐีเงินล้านต้นที่2จ้ะต้นนี้ขึ้นให้เลือกเลยขึ้นให้เลือกเลยนี่เลยเนาะ200 บาทเช่นกันกระถาง 6 นิ้วครับผมกระถาง 6 นิ้ว แล้วก็จะมีอุสานะครับผมอุสามณีต้นนี้มายกไม้ใกล้น้องมีหน่อแล้วแล้วก็ต้นใหญ่นะพี่ก็เริ่มกัดเม็ดสีแล้วนะอุสามณีนี่จ้ะ นี่เดี๋ยวผมโฟกัสนิดอ่ะนี่เลยมีหน่อแล้วนะครับผม มีหน่อมาแล้วเรียบร้อยอุสามณี250 บาทจ้ะมีหน่อแล้วต้นใหญ่มีหน่อ250อุสามณีเริ่มกัดสีสวยแล้วถ้าใครนึกหน้าไม่ออกนะพี่ตอนโตเขาจะกัดแบบว่าแดงทั้งใบนะพี่แดงทั้งใบแล้วแดงแล้วเลี้ยงให้ได้ฟอร์มแดงทุกใบนะสวยมากถ้าหน่อไม่แยกนะพี่เอาไปเลี้ยงปล่อยหน่อโตคู่แม่เลยแดงเต็มกระถางสวยมากอุสามณี ต้นนี้จะ250 บาท หลวงตาเมืองจากหลวงตาเมืองใหญ่ๆแบบนี้ด่างฮับครึ่งเลยจ้ะพี่ๆกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วเนาะหลวงตาเมือง150 บาทจ้ะต้นนี้ไปเลยจ้ะพี่สวยๆราคาดีงามเนาะ150 บาทหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองนี่เลยใบมือผมแตะด่างครับครึ่งใบใหญ่นะพี่เนาะกระถาง6นิ้วต้นโตต้นโตจ้ะหลวงตาเมืองฝากไปด้วยต้นนี้เนาะ150 บาท งามๆกันเลยเด้อปีศาจจ้าปีศาจแดงปีศาจแดงสวยๆผมโฟกัสนิดนึงนี่เลยครับพี่หน้าด่างสวยกระถาง6นิ้วยกให้ดูดีกว่าชัดเจนแจ่มแจ๋วดีเนาะปีศาจแดงครับผม นี่เลยจ้ะ ด่างสวยๆตอนโตมาสวยมาก350 บาทครับผมไม้ใหม่ไม้แหล่ ปีศาจแดง350 บาทกระถาง6นิ้วฝากไปด้วยครับผมไม้สวยๆปีศาจแดงต้นนี้เหลืองทองอารามแท้แรตำลึงฮะแรตะลึงครับพี่พรพุทธะไม้เหลืองทองตัดกับเม็ดสีขาวแดงแจ่มๆครับพี่พรพุทธะเหลืองอารามมากผมบอกเลยต้นนี้กระถาง6นิ้ว200 บาทจ้ะพรพุทธะนี่เลยรูปงามแถมนามยังไพเราะอีก ต้นนี้ เทวกรรมรังเลิฟฮะเทวกรรมรังรักครับพี่เทวกรรมรังรักด่างสวยๆเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆมีหน่อแล้วด้วยเด้อหนึ่งหน่อนี่เลยครับพี่หนึ่งหน่อหนึ่งหน่อ เทวกรรมรังรักพร้อมหน่อต้นนี้150 บาทพอจ้ะพี่จ๋ากระถาง 5.5 นิ้ว นี่เลย ด่างสวยเม็ดสีมาแล้วพร้อมหน่อด้วยอะไรจะครบจบขนาดนั้น150 บาทพอ นี่เลยเทวกรรม รังรักเทวกรรมรังรักนั้นนะอ่ะ มีอีกต้นหนึ่งแล้วกันครับพี่ขึ้นอีกต้นหนึ่งแล้วกันแต่ต้นนี้ยังไม่มีหน่อนะแต่น้องคือ เป็นไม้ เขาเรียกว่าอะไร รุ่นที่ปลูกก่อนแล้วก็หน่อยังไม่มาแต่ว่าเม็ดสีนี่คือแบบว่าหน้านี่คือเข้มแล้วครับพี่เข้มเข้มใครชอบแบบสำหรับว่ากัดเม็ดสีนะแต่น้องก็ด่างนะพี่ด่างนะนี่เลยด่างไร่ขอบมาหลอดใหม่มาแล้ว150 บาทเช่นกันครับพี่เทวกรรมลังรักต้นที่2ต้นที่2นี่เลยจ้ะต้นนี้หน่อยังไม่มาแต่หน้าสวยเข้มปัดเพราะว่าเป็นไม้รุ่นนี้มาปลูกมาก่อนครับพี่ปลูกมาก่อนรุ่นนี้เนาะจะได้ความใหญ่แล้วก็เม็ดสี ต้นนี้เลยหวานๆครับพี่ ด่างชมพูชมพูครับพี่ เทวีสุริยาหน้าสวยหวานเจี๊ยบด่างหน้าสวยสวยขนาดไหนสวยยันหลอดใหม่ครับพี่หลอดใหม่ชมพูสวยเข้มปัดมาเลยผมบอกเลยถ้าไม่ด่างออกมาถ้าผมเคลมให้ <laughs> ด่างชัวร์ด่างแน่แม่จ๋าครับพี่หลอดใหม่หลอดนี้นะสวยๆเลยครับพี่เทวี สุริยาจากเทวีสุริยา250 บาทกระถาง6 นิ้ว ไม้หน้านี้นะพี่ผมบอกเลยเนี่ยด่างขนาดเนี้ยอยู่รอดหน้าร้อนผ่านสงกรานต์มาได้ถือว่าสุดยอดเลยนะ <laughs> ไม่แบบใบไม่เสียนะเพราะว่าที่ส่วนใหญ่ผมเจอนี่คือสีเลือกงามมณีล้อมเพชรน้ำบางนนเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยนะพี่เพราะว่าอากาศร้อนจัดนะเนี่ยอย่างเทวี โอเคผ่านการทดสอบ <laughs> ผ่านสงกรานต์เมืองไทยมาได้แล้วโอเคครับพี่ใบผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วด้านในด้านในด้านในหน่อย นี่จ้ะ ตึงๆเลยใบตึงๆป้ายสวยๆโอ้ใบใหม่ตรงกลางครับพี่ยังพูดไม่สุดป้ายสวยเลยต้นนี้ บังเกิดเกล้าครับพี่บังเกิดเกล้าลูกของสยามนฤมิตแต่ใบจะตึงกว่าป้ายสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ บังเกิดเกล้ากระถาง6 นิ้วเอื้อมมันนะพี่เนาะอยู่มุมเลยมุมตู้เลย350 บาทจ้ะ350 บาทบังเกิดเกล้า สวยๆฟอร์มใหญ่ๆกระถาง6 นิ้วร้นๆฝากไว้ด้วยจ้า ข้างกันนี้ขึ้นเลยแล้วกัน <laughs> ปีศาจแดงครับพี่นี่เลยหน้าด่างสวยๆครับพี่ปีศาจแดงต้นที่2เนาะต้นที่2แล้วกันนะใส่ number ไว้ปีศาจแดง350 บาทกระถาง6 นิ้วต้นที่2จ้าต้นที่2ฝากไว้ด้วยไม้สวยๆปีศาจแดงไม้ไรสนใจต้นไหนนะพี่กินกลางเลย0649310997เบอร์โทรอะไรด้านล่างนี้นะจ๊ะ ออเดอร์สาวสวยๆสวยสุดๆน้องก้อยรอรับสายอยู่เด้อสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้น้องเด้อขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง234บารมีบอนบอนที่สวยตรงปกของแท้ชื่อนี้จำไว้แม่นฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ